มาค่ะ วันนี้ได้กุ้งมานะ ทำเป็นสุกี้กุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก บอกเลยนะคะ อยากกินอะไรก็ทำกินเลยค่ะ เพราะว่าเราทำเองกินเองนะคะ ทำเองกินเองแซ่บสุด อร่อยสุด ถูกปากสุดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปตามใครนะคะ เพราะว่าเราชอบแบบนี้ เราก็ชอบ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ใส่กุ้งเยอะๆ ไปเลยนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก ดูสิ Oh my god นี่ ใส่กุ้งไปเลยค่ะ นะคะ ได้กุ้งมาเราก็ใส่กุ้งไปค่ะ นะคะ แล้วน้ำจิ้มก็เหมือนเดิมนะคะ ทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าผสมกับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ เอาสองอย่างรวมกันแล้วจะได้รสชาติแบบแซ่บเวอร์นะคะ Oh my god แซ่บมากค่ะ นะคะ นี่ค่ะ สุกี้กุ้งนะคะ ไม่รู้อะว่าเขาจะเรียกอะไร แต่ว่าถ้าอยากกินก็จะทำแบบนั้นนะคะ อยากกินแบบไหนก็จะทำแบบนั้นนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ ไม่จำกัดเลยนะคะว่าตัวเองจะชอบยังไง ไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรของใครนะคะ สูตรตัวเองดีสุดค่ะ ดูค่ะ ใส่กุ้งไปแบบจุกๆ เลยนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ไปนั่งกินที่ร้านก็ไม่ได้เยอะอย่างนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยจ้า แนะนำให้เพื่อนๆ ทำเองกินเองนะคะ ทำกินเองดีกว่าค่ะ สบายใจแล้วก็สุดยอดมาก บอกไว้ก่อน กุ้งตัวใหญ่มาก อร่อยมากค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะ อยากกินอะไรก็ทำกินเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปที่นั่งที่ร้านก็ได้นะจ๊ะ นี่ ใส่กุ้งไปแบบจุกๆ เลยค่ะ บอกไว้ก่อนเลย อยากกินอะไรก็ทำกินเองค่ะ ทำกินเองได้ ไม่จำเป็นต้องง้อร้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องง้อที่ร้านเลยนะคะ อร่อยแซ่บนัวมากค่ะ คุณจะกินกับน้ำจิ้มแบบไหน น้ำจิ้มสุกี้ หรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด คุณก็จัดเลยค่ะ ทำเองกินเองที่บ้านได้เลยค่ะ ดูกุ้งดิ อุ้ย กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ แล้วเรามาแซ่บๆ ด้วยกันจ้า แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า